แฟนบอยจีนเล่นใหญ่ฉลอง 2 ปีโซโล่เดี่ยวลิซ่ายืนยันยังรักและซัพพอร์ต เมื่อวันที่ 10 กันยายนลิซ่าBLACKPINKเปิดตัวอย่างเป็นทางการในฐานะศิลปินเดี่ยวด้วยอัลบั้มเดี่ยวชื่อลาลิสาเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 2 ปีโซโล่เดี่ยวของเธอแฟนบอยจากประเทศจีนได้ลงทุนเผยแพร่ภาพของลิซ่าไปทั่วประเทศจีนตามสถานที่ที่มีชื่อเสียงต่างๆเช่น โวติกซิตี้ ไดเหลียนซิตี้โบไฮซีและเมืองที่หรูหราที่สุดในจีนเซี่ยงไฮ้นี่ไม่เพียงเป็นการแสดงความรักจากแฟนๆของลิซ่าแต่ยังเป็นการตอบสนองต่อแฟนบาร์ชาวจีนที่ตัดสินใจหันหลังให้กับลิซ่าเพราะเธอแสดงที่ Crazy Horse คลับเปลืองผ้าที่มีชื่อเสียงในฝรั่งเศสอย่างไรก็ตามแฟนๆ BLACKPINK หลายคนระบุว่า แฟนบาร์นี้ไม่ได้ใช้งานและแสดงการสนับสนุนลิซ่าเพียงเล็กน้อยในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาดังนั้นลิซ่าได้รับการสนับสนุนและการลงทุนมหาศาลจากแฟนๆชาวจีนเพื่อเฉลิมฉลองวันครบรอบการเปิดตัวเดี่ยวของเธอจึงแสดงให้เห็นว่าแฟนๆชาวจีนยังคงรักและซัพพอร์ตไม่เปลี่ยน